สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ปากน้ำปราณ อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ บรรยากาศดีครับ ในช่วงที่ทำคลิปนี่คือประมาณ4 โมงเย็นนะครับ ริมหาดก็จะมีเขื่อนปูนนะครับ เพื่อกันน้ำเซาะ ก็สามารถเดินเล่นได้ แต่ไม่แนะนำให้ลงไป เดินเล่นตรง ที่เป็นริมน้ำนะครับ จะเป็นมีตะไคร่น้ำอาจลื่นได้นะครับ ต้องระวังนะครับ ถ้าข้างบนนี้ก็ไม่มีปัญหาครับเดินเล่นได้นี่ก็ ตาลสามต้น แลนด์มาร์คจุดเช็คอิน มาปากน้ำปราณแล้ว ต้องถ่ายคู่กับ ตาลสามต้น ที่นี่เขาก็จะมีป้ายเตือนนะครับระวังลื่นตะไคร่น้ำ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเล่นน้ำได้ แต่ต้องรอช่วงประมาณ น้ำลง ตอนนี้น้ำขึ้นอยู่ ถ้าน้ำลงนี่ก็จะเห็น หาด ยาว ก็ลงไปเล่นน้ำได้ แต่ตอนนี้น้ำมันขึ้นก็ลงไม่ได้ ไม่สะดวก ก็จะมี ดอกผักบุ้งทะเลนะ สวยไปอีกแบบ ดอกสีม่วง บรรยากาศดีครับ ถนนเลียบ ชายทะเล ค่อนข้างยาวครับ มีจุดพักผ่อนให้เดินเล่น นั่งเล่น จะมาแบบครอบครัวมาปิกนิก เอาเต็นท์มากาง เอาโต๊ะมาตั้งทำกับข้าวกินริมชายหาด หรือจะ สั่งอาหารตามร้านอาหาร ก็มีนะครับ แล้วแต่สะดวก บางคนก็เนี่ยครับ มองไกลๆใต้ร่มไม้ก็ ตกปลาครับ มันเป็นอีกที่หนึ่งที่ว่า ดีครับ บรรยากาศดีครับ คนไม่เยอะที่สำคัญไม่เยอะ ก็จะมีป้ายเตือนตลอดทางครับว่าระวังลื่น ก็เดินบน ขอบเขื่อนอย่างนี้ก็ไม่มีปัญหาครับ ถ้าลงไปเล่นตามนา อันนี้ต้องระวังครับ สวยงามครับ บรรยากาศดี ขอบคุณและสวัสดีนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ